ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าว iPhone 15 ทุกรุ่นนะครับ ก็มีข่าวออกมานะครับ iPhone 15 นะครับ หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ 6.1 นิ้วนะครับ แล้วก็ iPhone 15 Plus หน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือน iPhone 14 แต่ว่าโค้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของขอบมุมนะครับทำให้จับง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และมีการเปลี่ยนแปลงด้านหลังนะครับ ก็คือกระจกนะครับเป็นแบบด้านนะครับ ในส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น Dynamic Island นะครับ เหมือนกับ iPhone 14 Pro iPhone 14 Pro Max เลย เป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อตัวเก่าซื้อตัวใหม่ดีที่สุดเลยนะครับ กล้องหลังนะครับให้มา 48 ล้านนะครับ ลูกเล่นนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเน้นกล้องเน้นถ่ายวิดีโอนะครับ และในส่วนของเลนส์ tele นะครับ ให้มาเป็นแบบ 2x นะครับ ถ่าย portrait อะไรชัด สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับในส่วนของชิปนะครับให้มาเป็น A16 Bionic นะครับ เหมือนกับ 14 Pro 14 Pro Max เลยนะครับ ในส่วนของช่องเสียบนะครับให้เป็น USB-C 2.0 มานะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาพร้อมสายนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับยังใช้ Wi-Fi 6 เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้ก็บอกว่าให้มา 5 สีนะครับ มีสีชมพูด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ในส่วนของราคานะครับ iPhone 15 นะครับอยู่ที่ 32,900 บาท 28 จิกนะครับ ในส่วนของ iPhone 15 Plus นะครับอยู่ที่ 37,900 บาท 28 จิกเริ่มต้นนะครับ iPhone 15 Pro และ 15 Pro Max นะครับก็จะมีขอบโค้งเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ iPhone 14 นะครับทำให้จับง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ มาด้วยโครงสร้างไทเทเนียมนะครับ 4 สีนะครับ สวยงามเลยนะครับ ในส่วนของชิปนะครับใช้ A17 Pro นะครับ ตัวนี้ก็ให้ CPU มา 6 core GPU มา 6 core นะครับ ประมวลผลเล่นเกมได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ iPhone 17 Pro นะครับอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับ 17 Pro Max อยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ Dynamic Island ให้มาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีฟังก์ชันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของปุ่มนะครับ ปรับเป็นปุ่มใหม่นะครับ ปุ่มปรับลดเสียงเป็นแบบปุ่ม Action นะครับ สามารถทำลูกเล่นได้หลายอย่างนะครับ ตั้งค่าได้หลายอย่างเลย ตัวนี้น่าสนใจครับ USB ให้มาเป็นแบบ USB 3.0 นะครับ สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้รวดเร็วถึง 10 จิกะบิตต่อวินาทีเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เขาให้มาพร้อมสายนะฮะ ในส่วนของวิดีโอนะครับที่เป็นลูกเล่นใหม่นะครับ เป็นแบบ 3D นะครับ สามารถถ่ายได้มิติมากยิ่งขึ้นนะครับ สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของราคานะครับ 15 Pro นะครับ อยู่ที่ 41,900 บาทที่ 28 จิกนะครับ และ 15 Pro Max นะครับ อยู่ที่ 28,900 บาทที่ 256 จิกนะครับ ในส่วนของการเปิดให้จองนะครับ จะเปิดวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับ ส่วนการวางขายหน้าร้านอยู่ที่ 22 กันยายนนี้นะครับ ก็ไปดูไปเล่นดูได้นะครับ ครับ ถ้าเปิดตัวต้องไปลองเล่นแล้วนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า